โยมเคยไหม ที่กายนั่งอยู่ในบ้าน แต่ใจกลับวิ่งไปทะเลาะกับเรื่องเมื่อวาน หรือบางที ใจก็กระโดดข้ามไปกังวลกับเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ถ้าโยมรู้สึกว่าเหนื่อย เพราะใจต้องวิ่งไปวิ่งมาตลอดเวลาแบบนี้ ฟังอาตมาสักสามนาทีได้ไหม แล้วโยมจะพบว่า ที่พักใจที่ดีที่สุด มันอยู่ไม่ไกลจากตัวโยมเลย โยม มีเรื่องเล่าว่า มีคนไปถามหลวงพ่อท่านหนึ่งว่า ทำไมท่านถึงดูมีความสุขจัง ไม่ว่างานจะหนักหรือเจออุปสรรคแค่ไหน ท่านก็ดูสงบ หลวงพ่อท่านยิ้มแล้วตอบว่า เวลาอาตมานั่ง อาตมาก็แค่นั่ง เวลาอาตมากิน อาตมาก็แค่กิน และเวลาอาตมาคุยกับโยม อาตมาก็แค่คุยกับโยม คนฟังก็สงสัยบอกว่า ใครๆก็ทำแบบนั้นไม่ใช่หรือครับ หลวงพ่อท่านส่ายหน้าแล้วบอกว่า ไม่เหมือนกันหรอกโยม เพราะเวลาพวกโยมนั่ง ใจโยมนึกถึงตอนที่ยังไม่ได้ลุก เวลาพวกโยมกิน ใจโยมนึกถึงงานที่ยังทำไม่เสร็จ และเวลาพวกโยมคุยกับใคร ใจโยมก็แอบไปกังวลถึงเรื่องคนอื่นที่ไม่ได้อยู่ตรงหน้า ชีวิตเราส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นใช่ไหมโยม เรามักจะขับรถไปข้างหน้า แต่มองแต่กระจกหลัง หรือไม่ก็เพ่งมองแต่แผนที่จนลืมดูวิวข้างทาง สุดท้ายเราเลยพลาดความสุขที่วางอยู่ตรงหน้าเราไปอย่างน่าเสียดาย จำไว้นะโยม อดีตคือเช็คที่ถูกใช้ไปแล้ว เรากลับไปแก้ไขยอดเงินไม่ได้ ส่วนอนาคตคือตั๋วสัญญาใช้เงินที่ไม่รู้ว่าเขาจะจ่ายเราจริงหรือเปล่า แต่ปัจจุบันคือเงินสดที่โยมมีติดตัวอยู่ตอนนี้ โยมจะเอาไปซื้อความสุข หรือจะเอาไปเผาทิ้งด้วยความกังวล ก็อยู่ที่โยมเลือกเอง พระพุทธเจ้าท่านสอนเสมอเรื่องสติ สติไม่ใช่เรื่องยากเลยโยม สติคือการพากายกับใจมาเจอกันที่นี่ตอนนี้ ถ้ากำลังล้างจานก็ให้รู้ว่าน้ำมันเย็นยังไง ถ้ากำลังเดินก็ให้รู้ว่าเท้าสัมผัสพื้นยังไง เมื่อใจไม่แส่สายไปหาเรื่องที่จบไปแล้ว หรือเรื่องที่ยังไม่มาถึง ความสงบมันจะเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องไปร้องขอจากใคร วันนี้ลองดูใหม่นะโยม ก่อนจะเริ่มทำอะไร ลองหายใจเข้าลึกๆสักครั้ง แล้วบอกตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังทำสิ่งนี้อยู่ แค่นั้นพอ แล้วโยมจะรู้ว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่มันอยู่ทุกฝีก้าวที่โยมกำลังเดินอยู่นี่แหละ ขอเจริญพร